สวัสดีครับนี่คือรายการ s e tv เมื่อพวกผมสอนวันนี้เราก็จะมารีวิวเจ้าคอมกาก อันนี้ ที ที Sport Poseidon แซด เอ็กซ์ นะ ก็จะมี numpad ด้วยนะ เปิดปิดได้ ตรงนี้ก็เป็นที่ล็อก Word ที่ล็อกอะไรวะ Windows เออ ใช่ปะวะ นี่ นึงนะ ปิดแป๊บ โอเค นี่คือกดเออปกตินะนี่ พอกดนี้ มันก็จะเป็นอย่างนี้ล็อก สำหรับการเล่นเกมได้ขนาดขึ้น แล้วก็ มีไฟปรับได้สี่อันปะหรือสาม นี่นะ หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่ประมาณนั้นครับ ไปที่เล่นตี coding กันนะ จะรีวิวแต่ละอย่าง ก็ประมาณห้านาทีทีเมื่อกี้หนึ่ง หนึ่งโฟกัสกล้อง หนึ่งสองสามสี่ ห้า หนึ่งนะ มีไม่พอว่ะ เริ่มต้นนะ ใช้สูตรแล้ว โอเค หนึ่งสองสามสี่ ห้า ต้องหมดนิ้วที่ท่าไปกันนะ สามสองห้า ใช่ไหมครับ ผมทาบผม ผมทาบ ประมาณปุ่มนี้ ต้องรับได้ห้าปุ่มถ้าเกิดคนเปลี่ยนไปปุ่ม Y มันจะเคลื่อนที่ทันทีนะดู เปลี่ยน แล้วเหมือนมันจะตามอ่ะเขาเรียกง่ายๆลองกด enter ดู หนึ่งสองสาม สี่ ห้าอ่าได้ enter ได้ ถ้าเกิดเป็นพวกแบบแนวแบบไม่ใช่คีย์บอร์ดตรงเนี้ยไม่ใช่ตรงแบบคีย์บอร์ดตรงเนี้ย พวกเลขเนี่ยไม่ใช่เลยพวก backspace enter shift อันนี้น่าจะได้นะไม่ก็ไม่ได้เดี๋ยวทีดู สี่ อ่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เหมือนกันนะ เป็น ก็จะเป็นแบบ กับแก้ตรงเนี้ย จะกินพื้นที่ขนาดนี้ ขนาดนี้เราก็ลงไปถึงนี่ไม่เกี่ยวกับพวกชิปนี้ชิปนี้ก็จะกดซ้ำได้นะครับ แค่ไปในหน้านี้ซ้ำล็อกนะ โอเคเดี๋ยวไว้รีวิว อุปกรณ์ชิ้นสองแล้วกันครับ โอเค จอย จอยโนบิ โนอาเบะ จอย เป็นจอยก็เลยอ่ะจอย คล้ายๆ พี ทู เอ ที อะไรประมาณนี้ไม่เหมือน Xbox เลย ไม่ใช่เลยด้วยอ่ะ เปิดได้ปิดได้ กดลง ขวามี เอลหนึ่งเหรอ เช็คดูบ้างนะ หนึ่งกับสอง แล้วก็จะมีเขียน แอล หนึ่ง แอล สอง ก็จะเป็นมี ก็ว่าน่าจะเป็นยังไงจะบีบของ นะ กับว่าพี่แจเขาก็จะมีในกล่องก็มีซอฟต์แวร์ให้มาด้วยแผ่นซีดี แผ่นซีดี รองรับทุกเอ่อ Windows แต่ถ้าเป็นไอ้กล้องเว็บแคมตัวนี้ไม่รู้รุ่นอะไรนะ ก็จะไม่รีวิวเพราะว่าไม่ได้ใช้แล้ว นะครับ ก็เป็น ให้มาแต่เป็น Windows เจ็ด ก็เลยใช้ไม่ได้นะ โอเค เก็บก่อน มันหายอีก โอเคจบไปแล้วกับ อะไรนะ จอยกับคีย์บอร์ด คีย์บอร์ดลืมไป หัวจอยเป็นอย่างนี้นะ เป็นอย่างนี้เดี๋ยวซู อย่างนี้ สีเงิน คีย์บอร์ดก็เหมือนกัน คีย์บอร์ดก็คล้ายๆกันนะ คีย์บอร์ดก็คล้ายกันเป๊ะๆ เพราะว่า hub มันก็ ไม่มีอะไรเลย hub มันก็เป็นสีเงินตามปกตินะ นี่นะเก็บของ โอเค คุณบอกว่ามีที่ตั้งไหมไม่มีตรงนี้นะ ไม่มีที่ใส่ขาเรียกเหมือนที่รองมือนะ เป็นแสงแบบแสบตา นะครับข้างบนก็ไม่มีอะไรนะ ของเล่นไม่มีอะไร มีขาตั้ง มีขาตั้ง นี่ครับ แค่นี้ ก็เป็นไม่รู้กี่บาทนะเราจะไม่บอกราคา โอ้สายด้วยปันกันหมดเลย ต่อไปเราก็จะมารีวิวเมาส์เป็นนะ ของเต็มโต๊ะเลย นี่เมาส์นะ เมาส์ ที ที eSport ทีเล็กปะ น่าจะทีเล็กนะงาน ใช่ป่ะ ทีเล็ก มาโคแต่ไม่มีโปรแกรมให้ เครียดเลย ก็จะมีสีตาม random ไม่มีการ setting อะไร ถ้าเกิดไอ้โปรแกรมเนี่ยเหมือนกับ back แบบ ไปหลังกลับดู อะไรนะกับย้อนกลับเฉยๆแต่ถ้าตั้งมาครูก็ไปโหลดโปรแกรมอื่นมาใส่ได้แต่ไม่ใช่ตาอื่นนะ ไม่ไม่นั้นมันโหลดไม่ได้มี เห็นมี แปดร้อย ดี พี ไอ แปดร้อย แปดพัน พันห้า สองพันห้า ประมาณนี้มั้งไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวต้องดู ดี พี ไอ ไม่มั่นใจเหมือนกันนะ น่าจะประมาณนั้นมั้งไม่ก็มีเยอะกว่าผมไม่ค่อยจะรู้นะ จะรู้มาก จำไม่ได้ต้องไปเอากล่องนะแล้วก็จะขึ้นมาอีก นี่ครับนี่ก็เป็น โฟกัสโฟกัสนะ นี่เป็นยางแบบเหมือนพลาสติกเหมือนแก้วๆเลย อะไรวะ พลาสติกเนี่ยแต่พลาสติกนะก็จะมีที่หุ้มคางนี้ด้วย ครับก็ ก็ลงปรับ ดี พี ไอ เมาส์เร็วขึ้นนะ เดี๋ยว ผมจะมีคลิปสอน คลิปอะไรนะดู สายถักก็เป็น สายสายเหมือนสายเป็นผ้าผ้าไม่รู้เหมือนกันนะเขาเรียกไง นี่สายยางผมเรียก ไอ จอยก็เหมือนกันนะครับก็เดี๋ยวจะมีคลิปหนึ่งสอนว่ามันสั่นแบบเร็วไหมหรือว่าหนักไหม หรือว่าแบบหน่วงไหมเวลาเล่น พี บี ฮอนอะไรแบบนี้ แต่เล่น พี บี อ่ะเสียเวลาฮอน ก็ไม่ใหญ่มากนะไม่สูงมาก ใช้เหมือนกับ ผมไม่มั่นใจเหมือนกันนะว่าใช้เป็น มันจะมีสองอันคือแบบ เป็น กิน มันจะมีสอง ไอแสงตรงเนี้ยมันจะมีแบบแสงสีแดงกับ ไม่มีแสงอันนี้ไม่รู้กันเพราะว่ามันเรนดอมแสงมันมองไม่ออกจริงๆแล้วน่าจะไม่มีแสงมั้งเพราะว่าตรงนี้มันเป็น ปกติ ผมว่านะไม่รู้เหมือนกันนะ ไม่ได้ศึกษามาจริงๆก็โอเคเราก็จะมาดู นี่ ค่ารองเมาส์ของ ถ้ารู้สีส้มดำก็คงจะรู้แล้วมั้งตาอะไร ไม่ซื้อคู่กับเมาส์นะครับ ที่จริงจะซื้อคู่มาแล้วแต่มัน ลืมซื้อนึกไม่ทันไง นึกไม่ทัน เป็นเหนียวดีนะเป็น ผ้านะ ผ้าผสมยาง ไม่รู้เหมือนกันนะอันนี้น่าจะเป็นผ้าเอ้ยน่าจะเป็นยาง ตรงนี้น่าเป็นผ้า ตรงที่ผมใส่ดำๆเนี่ยนะยางแน่นอนไม่ก็ไนลอน ไม่รู้นะ นี่ก็เป็นสลัก คูก้า สปีดนะมันจะมีสปีดกับอะไรสักอย่าง นี่ก็เป็นโลโก้นะ ก็ดี ตัวเต็งของผมนี่ผมชอบใช้สุดนี่คือ เราไปดูอุปกรณ์สองนะ ตัวเต็งของผมที่ชอบใช้สุดนี่ก็เดี๋ยวเอานี่ก่อนเอานี่ก่อนเอาเมาส์เมาส์หน้าจอนี้ไปนะ เดี๋ยวจะรีวิวทุกอย่าง นี่ Razer Kraken Black Pro นะฮะไม่มี ยู เอส บี Hub อะไรนะเป็น เป็นหนึ่งนะเป็นน่าจะพอร์ตพอร์ต พอร์ตเหลืองด้วยครับเดี๋ยวให้ดูแล้วแบบ อุ้ยยุ่งยากจัง ไม่ นี่พอร์ตเหลือง ซูมดิ พอร์ตเหลืองเห็นไหม พอร์ตเหลือง นะครับก็เป็นอย่างนี้ เดี๋ยวผมลอง นี่เป็นมันจะมีสายต่อนะครับกับ อันนี้เป็นสายจุกเสียบมือถือเสียบอะไรได้หมดเลยนะ ก็อันนี้ ตัดตัดสีมันตัดกันนะกับดำเขียวนะเพราะว่า กูเขาเป็นดำเขียวนะก็นี่ กูไม่เชื่อว่าแบบ มัน ปรับได้นะมันปรับได้นะ ปรับได้ จะปรับอะไรก็ได้แล้วแต่พับได้นะครับ พอเก็บเอาไปงานกงงานเกมได้หมดพอไม่เชื่อว่ามีแสงนะนี่ นี่คือ สาย ต่อไมค์ กับ หูฟังต่อจากสายนี้เอาอันนี้ เอาอันนี้มาเสียบกับนี้ โอเค เสียบให้มันลงเลย เดี๋ยวผมเทสให้ดูแบบนะ อันนี้เสียบจริงนะ เสียบจริงนะดูเลย นี่เสียบจริงเสียบเสียบมิดแล้วแหละ มีแสงไหม บอกเลยมันเป็น แค่หวังกระจอกกระจอกนะไม่กระจอกดิ ก็ดีแต่สีแสงมันไม่มีอะแค่แค่นั้น ก็ จะมารีวิวอีกอันหนึ่งนะอันนี้เป็นโอเค อันนี้ตัวเด่นเลยตัวเด่นเลย ใช้ได้นานแล้วนะครับเป็นหนึ่งนะ เดี๋ยววิว โอเคนะครับนี่ เอ หน้าจอนะครับของ